สวัสดีครับพี่น้อง พบกับคนหากินหมานจากช่องอีสานบ้านโคกลาวเลยนะครับ มื้อนี้สิมานอนใส่เบ็ดนะครับ พอดีน้องเพิ่นอยากใส่เบ็ดเพิ่นอยากนอนใส่เบ็ดเพิ่นว่า คือสมัยเฮาตอนเป็นเด็กน้อยเนาะห่อแต่ข้าวห่อแต่เกลือไป แล้วไปหากับข้าวเอาข้างหน้า มื้อนี้เทิงฟ้าเทิงฝนเลยครับ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ใส่ดอก ก็มืดแล้วละ ฟ้ามันแห้ง สิไต่แบดใส่เอานะครับใส่เบ็ดปลา เพิ่งเฮ็ดที่พักเสร็จเขานะมีแล้วนะครับเดี๋ยวหากับข้าวเอากดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อครับติดตามช่องอีสานบ้านของลาวให้แน่แล้วก็ซอยรุ่นไปนำกันนะครับมันสิได้กับข้าวบ่มันสิได้กินข้าวกับเกลือ ตามเบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่งใส่เบ็ดแล้ว สิมาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ บ่ทันได้ยามดอกตอนขายางกลับมาเนี่ยมันมีติดอยู่ 4-5 โตก็เลยเอามาเฮ็ดกับข้าวก่อน เดี๋ยวให้น้องคนเป็นคนเฮ็ดคนปรุงสิต้มเอาละคนเอาพริกเอาหยังมานำอยู่ อันนี้ก็อ้อ ไพรัชเด้อครับเจ้าของผลงานเพลงนกแสก
สวัสดีครับ
ยอดวิวก็หลายล้านวิวอยู่เด้อครับเข้าไปกดฟังกดเบิ่งในเด้อพี่น้องอ้อ
อันนี้
ไพรัชนะครับเพลงนกแสกเก่ง ลายพรางมาแสดงเป็นพระเอกมิวสิกให้อันนี้เพื่อสิต้มปลาให้กินแล้ว
ปลา ตีเบ็ดมั้งหัน แต่บ่ทันได้ยามดอก
ยามคานมามันติดก็เลยปลดมาเฮ็ดกับข้าวก่อน หิวแล้ว
เครื่องปรุงก็มีแค่ชูรสกับ
ก็เกลือ
เกลือ
ก็บักนาว
กับบักนาวครับ มันสิแซ่บบ่แต่ว่า
เสียบคือเกากินข้าวปลา
<laughs> ชูรสเกลือมะนาว
พอดีเพิ่นอยากย้อนอดีตตอนเป็นเด็กน้อย
แบบลูกทุ่งนะครับ
ไปใส่เบ็ดไปนอนนา ห่อไปแต่เขาไปหากับเขาข้างหน้า ก็เลยได้ออกมาใส่เบ็ดนำกัน ลูกหลานก็มานํเด้อครับมื้อนี้ 3-4 คน
บ่มีใบกะเพราบ่มีหอมบ่มีหยังครับใส่ส่ำนี้นะครับ
ใส่เบ็ดกินข้าวปลา นี่แหละครับวิธีเอาตัวรอด ของเด็กน้อยสมัยก่อนเนาะ ยุค 80 90 อันนี้เอาตัวรอดของแท้
อันนี้คือของแท้เลยครับ คันบ่ได้ปลาบ่ได้กินครับมื้อนี้
ถ้าไม่ได้ปลาก็ได้กินข้าวกับเกลือ
<laughs> ยัง โชคดีนะได้เนาะ
โชคดีเลย ใส่แล้วยางกลับมามันติดก็เลยปลดมาเลย
ได้มาต้มหนึ่งครับ นี่ครับน้ำ
น้ำนี่ต้องเอามาแต่บ้านด้วยครับน้ำสะอาดน้ำกิน
เอามาแล้ว ว่าน้ำซุมื้อนี้มันกินในไร่ในนาบ่ได้เนาะ
น้ำน้ำหน้ามีปุ๋ย อันตราย มื้อนี้บ่ได้เน้นผลงานนะครับว่าสิได้ปลาหลายปลาหน่อย ใส่ได้มานอนยามนอนเบิดคืนยามเบิดคืนแหละครับอยู่นี่เบิดคืนแหละอยู่น้ำทงนี่แหละ
นี่ครับ
ฝนก็ตกเชื้อแฉะไปเบิดแหละ
เอาละครับ
หม้อต้มปลาเดือดแล้ว ชิมเบิ่งยัง
ชิมแล้ว
เดี๋ยวปลาใส่ นี่มีนักร้องมาเฮ็ดกับข้าวให้กินครับ
โอ้บรรยากาศดีเนาะ
ว้าว
ฝนตกบัดนี้
ฝนตกอยู่ตลอดเวลาเลย
คันฝนบ่ตกสิม่วนกว่านี้อยู่เด้เนาะ
แมน
เอาครับใส่ปลาครับปลาบ่หลายดอกพอได้
เนี่ยกินซ้ำนี่ก็อิ่มดอก น้ำปลาเนาะกินข้าวปลามันแซ่บอยู่ละ จะข้าวนึงก็กินได้ละ
คือน้ำร้อนมันอาจสิบ่ได้เดือดแต่ว่า มันร้อน มันร้อนแต่มันบ่ได้เดือด
มันห่อนมันทั่วถึงแล้วแหละมันบ่ได้เดือดปุดๆเพราะเขาบ่ได้ปิดฝา
มันทั่วถึง อ่า
รอจะข้าวครับ โอ้เดือดได้ที่แล้ว
ถึงนาทีแล้ว
ใส่บักนาวใส่บักนาว โอ้ฝนหย่อยตลอดเลย กินห่อนๆมันจะมีแห้ง
ชิมมึง โอ้ โอ้สุดยอดว่ะเจ้าลองชิมมึง เป็นไง
แซ่บแซ่บแซ่บมันน่าอีกเปียงนึงนะในมือนะ
ใส่ไปเล่นปะ โอ้
กรอบสมๆอยู่ โอ้แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มปลาค่อ
เออมันได้รสชาติเนาะ
มันได้บรรยากาศได้
ฝนตกฝนลิ้นยังหน่อยได้กันไหม
feel
เออ
แต่ที่แล้วละหิวแล้วไป กิน ไปกินครับ เทน้ำลงก่อนค่อยตักตอนมาใส่
อื้อหือ
ลูกหลานก็ออกมานำเลยครับ มาเรียนรู้ชีวิต การใช้ชีวิต ของวัยรุ่นสมัยก่อนเขาเด็กหน่อยสมัยก่อน
อืม
เขาไปหาปลาหากบ พอไปได้เขา ก็เขาไปหาข้างหน้า
โอ้โห
โอ้เป็นแต่แซ่บมันหวานหอมๆเลยแหละ
สดๆเนาะปลาแม่ มัน สดหอมๆ
บรรยากาศดีครับ <laughs> บรรยากาศฝนตก เด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวเราจะได้ยามเบ็ด
อืม
ยามเบ็ด รอบแรกท่านได้ยามอยู่ ต้มปลาค่อ สดหอนๆ
โอ้ แซ่บว่ะพี่เสียง
แซ่บแล้วเนาะกินข้าวปลา
อืม
แต่มีเมื่อย ครับ
เนื้อมันหวานดีเนาะ <laughs> สดยิ่งกว่าสดอ่ะ
ไม่เมื่อยหนาวหนาวกินหอนๆ
ผู้ใดบ่ได้มานี่ เสียใจนำเลยเนาะ
แม่น คือว่า เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ
ใส่เบ็ดไปเมื่อย ได้กินต้มปลาฮ้อน ที่เจ้าของหาเนาะ
แม่น คำเขาใหญ่ๆ โอ้มีแห้ง ยามเบ็ดกันครับ ขึ้นนี่ยามสักสองรอบแล้วค่อยนอนนะครับ ไปเบิ่งนำกันครับ สิหมานบ่ ตัวนี้ติดครับ สวยๆ จะรุ่นนี้แหละครับ รุ่นน้อยกว่านี้ก็หลายมื้อนี้ ได้หลายอยู่ครับ แต่สิคัดให้เบิ่งน้อยๆเนาะ คอยเบิ่งตอนปลาร่วมเทื่อเดียวเนาะครับ โอ้ อันนี้ติดครับ งามงามงาม ปึ๊บ นี่สรุ่นจังสี่นะ กำลังงามนี่ ไอ้รุ่นน้อยนี่เกือบ20แล้ว อันนี้เบ็ดงอลงโค้ง ติดยังไง ติดอะไรเอ่ย โอ้ เอียนครับ เอียน นี่ โอ้ เอียน เอียน ตายยังนี่ อึ๊บ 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 มันคือปลาไหล หรือว่าเอี่ยนนั่นเอง เดี๋ยวแนวผัดเผ็ดแล้ว พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแนวผัดเผ็ดแล้ว อ้าว คันนี้มีดิ้น คันนี้มีดิ้น ปลาอะไร เห็นหน้าไหม อุปคอ อ่ะ กำลังงามละ อ่ะ งามอยู่ครับ นี่เจอแต่รุ่นลักษณะนี้เลย ได้ยินเสียงดิ้น คือได้ยินเสียงดิ้น ปลาหยัง ปลาอะไร ปลาค่อ ปลาช่อน ปลาช่อน พี่น้อง ยามเช้า ขนาดกะ บ่ต่างกัน บ่ต่างกลางคืนครับ มีแต่รุ่นนี้เลยครับ แถบนี้ <laughs> สะสมกัน สะสมกัน เบิ่งผลงานรอบเช้าของนักร้อง
ได้
ว้า
<laughs> แจ๋ว
คืออยู่ครับ คืออยู่
ได้ป่นหนึ่งครับ
เฮ็ดแบบสมัยก่อนเนาะ บ่มีของ บ่มีถงใส่กัน
ม้วนใส่เลยเหรอ
ม้วนใส่กับคันเบ็ด ถือเฮือนอ้อมบ้านกำเฮือน โซ่สะบานนำ
<laughs>
<laughs> มื้อใดบ่ได้ก็บ่เข้ากลางบ้านนะครับ ลอยเข้าข้างหลัง <laughs>
เอา
เดี๋ยวผมกลับก่อนครับ เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดต่อ อ้าว หลังนั้นคือดินแห้งแท้ ปลาหยังเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ ดินแห้งแท้เยอะ โอ้ ปลาค่อ โอ้ ใหญ่กว่าหมู่ข้อมือแล้วล่ะ <laughs> นึกว่าสิบ่ได้ตัวใหญ่ๆ เอ้า ใส่ใหญ่ โอ้ย ถึงว่าท้องมันคือป่องๆ มันกินปลาอีกตัวหนึ่งเข้าไปครับ ปลาสงสัยปลาค่อน้อยติดแล้วมันกินเข้าไปนะปาก เห็นบ่ครับ เห็นหางปลาค่ออีกตัวหนึ่งบ่นี่ เออ ถึงว่าคือปากมัน ท้องมันคือใหญ่ๆ ถึงว่าท้องมันคือใหญ่ นี่ ใส่ปลาค่อน้อยติด มันมากินต่อ นี่แหละครับ ปลาค่อมันสิกินพวกเหยื่อเป็นแบบนี้แหละ มันบ่สนหรอกครับว่าเป็นปลาหยัง เอา เขมือบลงไปเบิดแล้ว อ่ะ ก็ถือว่าตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่แหละครับ สำหรับขนาดนะ มันหมานครับพี่น้อง อ่ะ อันนี้ก็ติดแน่นอนครับ แต่บ่ทันเห็นหน้าตามัน ใหญ่ไหม ไหนล่ะ อู้อู้อู้ โอ้โห ใสสวยๆ เออ จังสีแค่นี้ อ่ะ งามๆ อีกตัวหนึ่ง ใส่งามๆ อีกตัวหนึ่ง ใส่แบบนี้กำลังกิน งามๆ ครับ อันนี้ผลงานของมื้อนี้เด้อ กลางคืนถึงยามเช้าละ ได้หลายครับ เกิน 30-40 ตัว แต่ขนาดมันบ่ใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นปลาค่อน้อย กบหนึ่งใหญ่อยู่นั่น กบตัวหนึ่ง ใหญ่เป็นปลาค่อน้อยนะครับ รุ่นงามๆ นี่ได้บ่กี่ตัวเอง เทิงเฮ็ดกับข้าวกินนำแหน่ เผากินยามดึกแหน่ ถือว่าผลงานใช้ได้นะครับ บ่แม่นน้อยดอก แค่บ่มีขนาดใหญ่ๆ แค่นั้นเอง งามๆ ครับ กดติดตามช่องอีสานบ้านโคกลาวให้นำเด้อครับพี่น้อง คลิปหน้าสิมีหยังมาให้เบิ่ง ติดตามเบิ่งเด้อครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ โอ้ มัน โอ้ โอ้ <laughs> หนัก